มาเช็คให้ชัวร์ก่อนลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตแล้วจะมีสินค้าประเภทไหนที่ซื้อไม่ได้บ้าง มาฟังกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่มีปัญหาสะดุดติดขัดมาค่อนข้างที่จะยาวนานเลยละค่ะสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่มีการถกเถียงกันมาตลอดเลยก็คือสินค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ ว่ามีสินค้าประเภทไหนที่ซื้อได้หรือว่าซื้อไม่ได้บ้าง โดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ออกมาอัปเดตค่ะว่า สินค้าทุกประเภทสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้ ยกเว้นสินค้าที่เป็นกลุ่ม Negative List ซึ่งก็ได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชา กระท่อม บัตรกำนัล บัตรเงินสด ทองคำ เพชร พลอย แล้วก็อัญมณี รวมไปถึงน้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเลยค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เขาอาจจะมีการแก้ไขปรับปรุงรายละเอียดสินค้าต้องห้ามเพิ่มเติมกันอีกครั้ง และอีกหนึ่งไฮไลท์จากการแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ นั่นก็คือหลักการกระตุ้นเศรษฐกิจของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลเขาประเมินเอาไว้ว่าจะทำให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจถึง 4 ลูกด้วยกัน ผ่านการกระจายการใช้จ่ายผ่าน 878 อำเภอทั่วประเทศ โดยมีการประมาณการผู้เข้าร่วมโครงการเอาไว้ที่ 45 ล้านคนค่ะ ซึ่งก็คิดเป็นประมาณ 90% ของกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดที่ 50 ล้านคน วันนี้ TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจเลยจะพามาทบทวนกันดูสักหน่อยค่ะว่า ผู้ที่มีสิทธิ์จะเป็น 1 ใน 50 ล้านคนนี้จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะก็คือจะต้องมีที่อยู่ในทะเบียนบ้าน เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ มีรายได้ไม่เกิน 84,000 บาท ณ ปีภาษี 2566 และมีเงินฝากรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท รวมถึงต้องไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุก ไม่ถูกระงับสิทธิโครงการอื่นๆของรัฐ และไม่เคยฝ่าฝืนเงื่อนไขโครงการอื่นๆของภาครัฐด้วยค่ะสำหรับใครที่มีคุณสมบัติครบถ้วนกระบวนความตามที่ว่ามานี้ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐรอเอาไว้ก่อนได้เลยค่ะ เพื่อที่จะมาสมัครเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตตามที่กำหนด ในวันที่ 1 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้นั่นเองค่ะ